ตายตายแม่ บ่ หากว่า ให้เราเข้า หัวใจ คันเจ้าสิไป เอาไว้จั่งใดก็บ่อยู่
นี่นะคะล้างทำสปาทั้งภายนอกภายในเลยสุดยอด มิราจเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ปี 2014 นะคะ ตอนนี้กำลังอาบน้ำทำความสะอาดอยู่นะ รอเลยใครที่ชอบมิราจนะคะ ตอนนี้รถมาแล้วขายตั้งขายอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็มาให้ดูก่อนเนาะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของก็รอเลยนะคะ รอให้เสร็จแล้วเดี๋ยวฝ้ายจะลงแบบสวยๆให้อีกทีนึงนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย